ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องย่าอาชิกกอกนะคะ วันนี้ย่าอาชิก็จะมารำให้คุณกานต์จากฟินแลนด์นะคะรำแก้บนนะคะ
เอาแต่อันนี้เข้าไปนะ เอาแต่อันนี้เข้าไป
เข้ารำรอบเลย
เดี๋ยวเขารำก่อน เขาอันนั้นรำก่อน
อ๋อ รำแก้บนค่ะ
แก้บน
อันนี้เขาไม่ได้บอก
แก้บนให้ FC เหรอ
ค่ะ
ชื่อเลย ไม่บอกชื่อใช่ไหม
บอกค่ะ คุณกานต์จากฟินแลนด์
คุณกานต์จากฟินแลนด์
ค่ะ
ถ้ารำ กดวิดีโอให้หน่อยเด้อ
วันนี้นะ
เออ
ก็รำแก้บนให้ FC คุณกานต์นะจากฟินแลนด์ จากฟินแลนด์ต่อไปนะเป็นรำของ ย่าที่
ดูให้หน่อยนะครับโฆษณา ดูโฆษณาอีก
สวัสดีนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ นะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ ชั่วโมงแล้วแต่ว่ารอรำเสร็จนะครับ ผมลงทีเดียวนะครับครับยังไม่เสร็จยังไม่ลง แบตตอนนี้ได้แล้วนะครับ แบตได้แล้วครับ แรกแบตจะหมด แรกแบตจะหมดเอาไปมาก็ใช้ได้ นะครับ สวัสดี 99 ท่านนะครับ
พอดีว่าทีแรกจะรำกับน้องเสียแต่น้องเสียเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะคะในแม่จะรำถวายท่านเฉยๆนะคะเนาะค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แต่งตัวมาแล้วนะคะ มีอะไรกันครับไหว้ถวายคุณย่า
โอ้คุณเล็กบอกฟังแล้วให้รู้สึกเหมือนได้ไปอยู่ในสถานที่จริง โอ้ดีมากเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่พูดเนาะ นะครับ เดี๋ยวให้ฟังกันนะครับ ฟังเพลงไปด้วยชมรำไปด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ รำ ไม่รำหรอ
เดี๋ยวรำ
เอาคลิปต่อไป คุณอะไร
สวัสดีแอดมินซันนะครับสวัสดีคุณสมศรีนะครับคุณแคตาลูปสวัสดีนะครับ คุณน้องภูมินะฮะส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณวันชัยสู้ๆนะครับ ว่าไงพี่โจ้ว่าไง
ก็มาทางนี้ได้นะครับ
คุณ แอรอนเคสวัสดีนะครับผมคุณดวงพรรัตน์สวัสดีนะครับ คุณวีนัสสวัสดีนะครับคุณอรนงนะฮะคุณพรสวัสดีนะครับผม คุณรักมีเหตุผลนะครับแอดมินโอ๊ตนะฮะ สวัสดีนะครับผมคุณพลทิพานะฮะสวัสดีแอดมินแอนนี่นะครับผม พี่เสือขอ3ตัวนะ แอดมินโอ๊ตบอกดัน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 นะฮะ
นี่นะขีดนะ
คุณคนหนึ่งนิดสวัสดีครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีนะขอบคุณมากครับ คุณสุภาพนะฮะสวัสดีคุณแม่สุภาพนะครับ คุณพรนะฮะครับผม
อยากดูพี่อ๋อลำ เอ ยากครับ ให้คนดังลำมันยากหน่อยนะครับ
สวัสดีแอดมินทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะ
ยากนะครับ
น้องเฟิร์นเขารำสวยนะครับแต่เป็นคนภาพนะฮะ
รำทุกวันสนุกมากขอบคุณครับ
เริ่มมืดแล้วนะครับ
หัวใจกระดาษปทุมฝนตกแล้วค่ะโอ้ปทุมฝนตกแล้วดีจังดีจัง นะครับฟ้ากำลังจะสลัวสลัวพอดีเนาะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
5 คนนะครับ5 เป็น 6
ค่าครูไม่แพงนะครับ แต่ลำไม่สวยนี่ดิ มันยาก ถ้าได้ฟ้อนนะโอเคยกฟ้อนเอานะ มืดแล้วเด้อครับ
ดันให้พันไลค์ขอบคุณมากนะครับคนรักแม่บ้าน คุณ ป้าอภัยนะครับรำสวยงาม แม่บ้านรำสวยงามเนาะอันนี้สามัคคีคือพลัง กดไลค์ให้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา
ช่วงเย็นยิ่งสวยงาม
ให้
คุณเนตรนิตอ๋อขอบคุณมากครับ
มา บันดล
สวัสดีคุณอัคราวดีนะฮะกล้องนี้ชัดมากค่ะขอบคุณครับพี่เสือรำตอนไหนอ๋อยังไม่รำครับ คุณกาหลงสวัสดีครับสวัสดีแอดมินซันแอดมินแอนนี่นะฮะคุณจักรเจริญนะครับ คุณยุพินนะครับผมสวัสดี
809ไลค์แล้วนะครับ809ไลค์แล้วครับ
ประนมนอละแม่นยอบายบูชา
ชัดไหม
เจ้า
หรือไม่ชัดนะเพราะว่าผม อัพคลิปลงไปด้วยนะครับ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
วันที่เด็กๆไม่รำ
คนเฮาเอ้ย
น่าจะไม่มีเพราะเด็กไม่มีแต่งตัวนะครับ
นางรำก็จะมี ย่าอาชิป้าจำลอง ลูกสาว ก็ถ่ายนะครับคนบ้านกกอกนี่แหละครับ
ให้เพิ่นฮับ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
กดไลค์ให้แล้ว
หมดยากทุกความกังวลจาก
สีสวยมากครับ
คนไร้ โร
ครับ ทำไมมันเป็นสีคราม หรือสีมันจะเป็นพบค่ำเนาะ คืนนี้ฝนอาจจะตกด้วยนะครับดูค่อนข้างจะแต่ว่าถ้าทางทิศตะวันตกจริงๆเป็น ค่อนดำทะมึนมาแล้วนะครับ
บุกดานนละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย
ยังไม่มืดพอ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
ถ้าเราไม่เสียไมค์ไม่ได้เหรอ
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นปิง รวยสินรวยทำนำเด้อ รวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อ๋อ จบแล้วนะครับขอบคุณนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ไฟไม่ติดสักทีเนาะมืดเนาะเริ่มแล้วเริ่มติดแล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก
หายปวดแล้วครับคนรับครับ
ลูกหลานปู่ท่านจงเม
คุณออนงเปิดให้แล้วนะขอบคุณครับ คุณออนงให้หัวใจคุณเล็ก
ตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
คนดูก็มีความสุขขอบคุณครับ
ด้วยเทพเทวา ให้ มา
ภาพก็สวยเนาะเปิดไฟให้แล้ว
บันด ล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
เหมือนเมืองสวรรค์ พูดนี่ แสงเรืองรองมากเลย สวยจริงๆอะเนาะ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
กล้องอะมีเดียวมีคือว่าไม่กี่ตังค์เนาะ
หมดยากทุกความกัง
อายเดี๋ยวมันดี
จัดปักคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนั่นทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้
865 ท่านแล้วครับ คนถ่ายก็มีความสุขใช่ครับคุณมะลิอยู่ คุณมะลินะครับ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
ให้ดอกกุหลาบมานะครับสวัสดีนะครับ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
866แล้วนะครับ
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอสัก1,000 ไลค์นะครับอีก 130นะครับ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
คุณเล็กคุณรัฐอย่าอยู่เกินป้อน
หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
ข้าวหลามด้วย <laughs> ป้อนข้าวหลามด้วยนะครับ
ย
คุณยุทธพงศ์จากสระบุรีกดให้แล้วครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดให้แล้วนะครับ ที่เข้ามานะครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ม
คุณรับบอกป้อนให้แล้ว คุณลลิตาตามกดให้แล้วค่ะจากเยอรมันขอบคุณครับ
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้
คุณธนพรนะครับให้หัวใจมาสวัสดีนะครับ
อ
คุณวัฒนานะครับสวัสดีนะครับ
คุณสร้อยฟ้านะครับ คุณนิชา คุณสนธยา น้องสวัสดีทุกท่านนะครับ คุณพัชราวดีนะครับ
886แล้วนะครับ
กทมมืดค่ำแล้วฝนตกนะ
93ท่านนะครับ 887 นะครับ
คุณนันนะฮะสวัสดีนะครับคุณยุพินนะฮะ
โอ้ก็จบไปนะครับ
คุณยุพินนะครับผมสวัสดีนะครับ
จบไปแล้วนะครับ น่าจะมีลำอีกนะ
หมดแล้วบ่ได้ลำเลยเด้อ
ลำใช่ไหม ลำไหมครับ เดี๋ยวเสือพาไปลำอีกนะครับ
เสือพาไปบอก
ครับ
โอ้
นี่แหละความสุขของอนุวัฒน์ใช่ครับ มิกกี้ไปแล้วครับมิกกี้ครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
ขอบคุณมากๆค่ะ10กว่านาทีเลยนะคะเนาะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
ยังครับยังไม่หมดครับ
ขอบคุณค่ะ